เข้าสู่หัวข้อประเด็นในการที่จะพูดคุยในเรื่องของกลยุทธ์ ในเรื่องของตัวแทนนะครับในการสร้างทีมนะครับสร้างองค์กรที่เป็นองค์กรย่อยๆให้เกิดขึ้นในทีมของตัวแทนด้วยกันเองซึ่งตรงนี้ เอส ซี บี Life ก็เดินไปลึกทีเดียวนะครับก็ต้องเรียนถามทางคุณวิชัยนะครับว่า ถึงวันนี้ ตัวแทนที่เป็น ของ เอส ซี บี Life จริงๆแล้ว ก็คือดูแล้วจะมีหลายกลุ่มหลายประเภทนะครับหลายเขาเรียกว่า หลายเวอร์ชั่นทีเดียวนะครับตรงนี้อยากให้ขยายความตรงนี้นิดนึงว่าเราทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ
ครับก็ถ้ามาเรื่องที่สองคือเรื่องเรื่อง agency size หรือขนาดของของทีมงานที่ผมเรียนทราบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำคือ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงโปรไฟล์ของของตัวแทนในบริษัทของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจบปริญญาตรีแล้ว
ครับ
นะที่เหลือไม่ใช่ว่าจบไม่ถึงปริญญาตรีก็จบปริญญาโท
อ่า
อาจจะมีปวสนะครับที่เหลือ
ครับ
อายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบแปดปีแล้วสิ่งที่ต้องทำคือถ้าเรากลยุทธ์แรกการนำคนเข้าเนี่ย
ครับ
ผมจะเลือกคัดเลือกคนที่อายุตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้าถ้าเกินกว่าสามสิบห้า
อืม
ผมไม่รับเป็นตัวแทนเลยฉะนั้นผมชัดเจนว่า ยี่สิบสองถึงสามสิบห้าผมต้องการให้ตัวแทนกลุ่มนี้
ครับ
เจาะกลุ่มลูกค้า ตามตาม segment ที่เราเราได้วางไว้นะครับแล้วรูปแบบของการนำเข้าผมก็ต่างจากบริษัทอื่น
อืม ครับ
ตรงที่ว่าผมต้องการคนรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่ยังไม่เคยสัมผัสธุรกิจประกันชีวิต
อืม
การที่จะ ขายความคิด
ครับ
ในการที่จะมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตผมก็ไม่เอาคนประกันชีวิตมาเป็นคนขายความคิดนะเราก็จะมีงาน ที่เรียกว่า the power of first ก็คือ
อืม
ทุกอย่างเราจะล้อไปกับครั้งแรกของตัวการเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต อืม
คอมมิชชั่น ครั้งแรกตัวแทนลูกค้ารายแรก
ครับ
แต่คนที่จะมาเป็นวิทยากรหรือเป็น เป็นวิทยากรรับเชิญพิเศษผมคือคุณตันอิชิตัน
อ๋อ
นะครับซึ่งผมจะจัดอย่างนี้ทั่วประเทศประมาณสี่ครั้ง
ครับ
นะก็ยังมีท่านอื่นๆที่เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงเป็นนักธุรกิจและนักพูดที่มีชื่อเสียงแต่ไม่ใช่นักพูดที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ
อืม ครับ
ตรงนี้ เราก็ได้รับการตอบรับจากทางคุณตันเรียบร้อยแล้วซึ่งผมจะเริ่มครั้งแรกก็คือที่กรุงเทพที่ไบเทคเมืองไบเทคบางนาในวันที่หกตุลานี้นะครับ
อืม ครับ
ก็จะคิดคาดว่าจะมีคนมาฟังประมาณ สองพัน คนที่เป็นคนรุ่นใหม่อันนี้คือวิธีการที่คัดเลือกคนก่อน
อืม ครับ
นะพอคัดเลือกคนแล้วกลยุทธ์ที่สองคือแล้วที่ขายของล่ะเรามี people แล้ว prepaid ที่ขายของ
ครับ
รูปแบบผมคงไม่ให้ตัวแทนเหล่านี้บอกมาคัดรายชื่อผู้มุ่งหวังผมดูซิ
อืม
หนึ่งร้อยรายชื่อแล้วคุณเดินไปพบไม่ใช่
อืม
เรามีช่องทางการขายที่ชัดเจนว่าเขาควรจะไปขายที่ไหน
ครับ
รูปแบบที่หนึ่งเราบอกจะมี Insurance Delivery เรามี Mobile Van
อืม ครับ
ส่งกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือนำเสนอกรมธรรม์ประกันชีวิตไปถึงบ้านลูกค้าเลย
อ่า
ฉะนั้นกลุ่มลูกกลุ่มตัวแทนกลุ่มนี้ก็จะต้องถนัด
ครับ
ผู้จัดการเขาก็ต้องมีรถ ที่จะมาทำเป็นรถโมบายนะครับเพื่อนำเสนอลูกค้าไม่ว่าจะเป็นที่สถานที่ราชการเป็นหน่วยงานเอกชนก็ไปได้ทุกที่เลยนะครับเป็นการที่จะไปพบผู้มุ่งหวังไปถึงที่เลยไม่ใช่เป็นการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังแต่เป็นการสร้างตลาดของผู้มุ่งหวังให้เกิดขึ้น
ครับ อืม
หรือถ้าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มนึงคือเป็นกลุ่มที่เราบอกว่าเราจะใช้พวก Event Marketing เปิดบูธก็ดีนะไม่ว่าจะในใน
ครับ อืม
ในห้างสรรพสินค้าหรือแม้กระทั่งที่เราทำแล้วค่อนข้างประสบความสำเร็จคือเรื่องของไทยวัสดุที่เราไป
ครับ
ร่วมมือกับไทยวัสดุในการที่จะสร้าง กิจกรรมการขายเกิดขึ้น
อืม
ดูมันอาจจะสวนทางกันนะครับแต่เรามีกลยุทธ์ที่จะทำให้มันเกิดยอดขายได้นะครับ
ครับ ครับ
หรือจะเป็นทีมที่เราบอกว่าเป็นทีมน็อกดอเลยเดินทุกบ้านนะครับ
ก็มี
ก็มีนะมีกลยุทธ์ไปเยี่ยมปะพบปะลูกค้ารวมกระทั่งแม้กระทั่งผมก็ไปเดินแบบทีมงานด้วย
อืม ครับ
ไปพูดคุยกับลูกค้าไปพูดคุยกับผู้มุ่งหวังนะในตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นอุดรเราเดินหมดเลย
ครับ
ไปให้ลูกโป่งสีม่วงเข้าบ้างอะไรเงี้ยเราจะทำนี่คือกิจกรรมที่เราทำฉะนั้นถ้าเราทำกิจกรรมการขายแบบนี้นะครับแน่นอนคนที่เข้ามาต้องเป็นคนที่มีกำลังวังชาหน่อย
อืม ครับ
ถ้าถ้าคนที่สูงอายุแล้วขาดความฝันที่เปลี่ยนชีวิตมันก็ไม่ใช่กลุ่มของผมที่จะอันนี้คือรูปแบบการทำงานที่เรา
ถึงลูกถึงคน
ครับต้องทำให้ถึง
คือเข้าถึงที่นะครับ
ครับ
ทุกสถานที่ที่
ที่เลย
มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ตามห้างสรรพสินค้าหรือในร้านค้าที่สะดวกซื้อทั้งหลายนะครับ
ครับ
มัน
หรือแม้กระทั่งตลาดสดด้วยนะฮะตลาดสดเลยตลาดสดตลาดเช้ามืดตัวแทนเราตื่นตีสี่เลยตื่นตีสองตีสี่ออกพบลูกค้าตลาดตลาดเช้าเราเรียกนะครับ
ตลาดสดก็ไป อืม ครับ ครับ ครับ
เราก็จะเข้าไปขายซึ่งลูกค้าเหล่านี้โอกาสที่จะพบกับตัวแทนเนี่ยน้อยมาก
อืม
เพราะกลางวันจะต้องนอน
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องไปพบลูกค้าในช่วงที่เขาเขามีช่วงว่างช่วงที่ยังลูกค้ายังไม่ คนที่มาจับจ่ายในตลาดยังไม่มาเขามีโอกาสคุยกับเราซึ่งซึ่งทำยอดขายได้ค่อนข้างจะดีนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับทีนี้ตรงนี้เรียนถามคุณวิชัยนิดหนึ่งกรณีหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็คือเรื่องของ การปรับโครงสร้างในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่จะให้กับตัวแทน ตรงนี้มันมีความต่างความเหมือนกับบริษัทประกันอื่นๆอย่างไรนะครับในส่วนของ เอส ซี บี Life ครับ
จริงๆผมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะโครงสร้างยังเหมือนเดิมหมดเลย
อืม
เพียงแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเราตั้งเป้าหมายที่ต่ำเกินไปให้กับตัวแทน
ครับ
หรือผู้จัดการผมแค่ปรับผมแค่ปรับ ในโครงสร้างจริงไม่ได้เปลี่ยนแต่ผมปรับความรู้สึกว่า
อืม
คุณอย่าตั้งเป้าหมายที่ไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้คุณต้องตั้งเป้าหมายที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ฉะนั้นก็จะมีคนที่ตั้งเป้าหมายจากตั้งเป้าหมายปีละปีละห้าล้านตอนนี้กลับเขาตั้งเป้าหมายชีวิตเขาเดือนละห้าล้าน
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นเยอะมากนะเปลี่ยนเป็นสิบเท่าเลยนะฮะ
โอ้ เปลี่ยนไปมากมายมโหฬาร
เปลี่ยนเยอะมาก
ครับ
เพราะถ้าทำเดือนนึงเนี่ยสี่ห้าแสนต่อผู้จัดการ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนสิเป็นห้าล้านถามว่าเขาทำได้ไหม
อืม
เขาทำได้ทำไมอดีตทำไม่ได้เพราะอดีตไม่เคยคิดจะทำแค่นั้นเองผมไม่ผมยังใช้โครงสร้างเหมือนเดิมหมดทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม ครับ
ผมเปลี่ยนวิธีคิดก่อน
ครับ
คือถ้าวิธีคิดไม่ได้เนี่ย เปลี่ยน structure เหมือนกับหลายบริษัทเปลี่ยนให้ตายมันก็ไม่ขยับ เราเราพิสูจน์แล้วหลายบริษัทเปลี่ยนโครงสร้างผลประโยชน์ฝ่ายขายท้ายที่สุดตัวเลขก็ไม่เพิ่ม
อืม
เพราะว่า mindset เขาไม่เปลี่ยน
ครับ
ต้องเปลี่ยน mindset ก่อนนะครับ
ครับ
จริงๆมันดีอยู่แล้วเพราะว่าเรามีเงินอยู่จำนวนนึง จ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่นค่าบริหารมันก็เท่าเดิม
ครับ
จะเปลี่ยนยังไงก็เท่าเดิม
อืม
อยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนได้รับตัวแทนได้รับมากกว่าหรือผู้จัดการได้รับมากกว่าหรือผู้อำนวยการได้รับมากกว่าแค่นั้นเอง แต่ถ้าทุกคนช่วยกันทำให้เป็น
อืม
เป็น volume ที่ใหญ่ขึ้น ทุกคนก็ได้มากขึ้น
ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน
ใช่ครับ
ครับทีนี้ตรงนี้เรียนถามตัวเลขนิดนึงนะครับ เข้าสู่ ปลายไตรมาสสามแล้วนะครับก็อย่างที่เราติดตามนะครับ การดำเนินงานของ เอส ซี บี Life มาโดยตลอดนะครับก็เห็นว่า ในส่วนของ ฝากฝั่งของตัวแทนเนี่ยจริงๆจะว่าไปมันก็เหมือนกับว่า มีทั้งตัวแทนที่สร้างมากับมือกับตัวแทนที่เขาเรียกว่า มีส่วนที่สนับสนุนจากธนาคารด้วยตรงนี้เราเราเข้าไป manage ยังไงนะครับในเรื่องของ การสร้างยอดการเข้าไป วาง strategy ในเรื่องของกลยุทธ์ให้กับแต่ละฝ่าย นะครับมันจะเขาเรียกว่าเดินร่วมกันอย่างไรครับ
เออจริงๆต้องเรียนงี้ว่า <coughs> ในในเรื่องของตัวแทนเนี่ยนะครับทางธนาคารไม่ได้มามีส่วนเกี่ยวข้องธนาคารเนี่ยไม่ได้มายุ่งเกี่ยวในการเรื่องของการสร้างตัวแทน
อืม
ถ้าตัวแทนที่ขายในธนาคารเราเรียกเป็น specialist
ครับ
ไปช่วยเหลือช่องทางของธนาคารมากกว่าแต่ส่วนของเราเราต้องสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดเลยเราสร้างขึ้นมานะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นคนละส่วนกันเลย
ครับ
นะถ้าผลประกอบการเนี่ยมันก็แยกกัน
แบ่งหน้าที่กันทำ ครับ
นะครับแยกกันเลย ถามว่าถ้าถ้าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตัวแทนเราเติบโตขึ้นเยอะมากอย่างที่ผมเรียนทราบก็เติบโตไปถึงเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละเดือนที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ผลประกอบการก็ดีขึ้น
ครับ
นะครับ
ตรงนี้ตัวเลขอยากให้อธิบาย ขยายความสักนิดหนึ่งว่าอัปเดตล่าสุด
ตัวเลขจริงๆ
เท่าไหร่นะฮะ
ตัวเลขของเราตั้งไว้เนี่ย ปีนี้ทั้งปีเราตั้งไว้ที่ถ้าเบี้ยประกันใหม่นะฮะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ล้าน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านเราตั้งไว้ประมาณนะแต่คิดว่าเราน่าจะ
อืม
ไปได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านน่าจะไปที่ประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จากที่ผมประเมินเพราะเราโตกว่าที่เราวางไว้
อืม ครับ
นะครับ แต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าเราคอมเมนต์ได้ป่ะนะฮะพูดเรื่องตัวเลขไม่ดี
ก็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 ดูแล้วถ้าเดือนหนึ่งสองร้อยล้านได้ก็ ก็ไม่น่ามีปัญหา
ก็เราร้อยกว่าล้านตอนนี้
นะฮะ ร้อยกว่าล้านอยู่แล้วนะครับนะ
ร้อยกว่าล้านต่อเดือนก็น่าจะไปจบที่ประมาณ คือก่อนก่อนหน้าต้นต้นปีสามเดือนแรกเรายังไม่ถึงร้อยล้านแต่พอตั้งแต่เดือนเมษาเราทะลุร้อยล้านหมดเลย
ครับ อืม ครับ
เหมือนกับตอนนี้ แนวถ้าพูดเป็นภาษาหุ้นแนวแนวรับเราอยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบล้านแล้วล่ะ แนวคือเราตกหล่นไงเราไม่ไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็น
ครับ
อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของ เอส ซี บี Life ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถามพอใจยังผลประกอบการยังไม่พอใจเพราะว่า
อืม
ถ้าในแง่ของ ตำแหน่งทางการตลาดเราอาจจะอยู่ อันดับ สาม สี่ แต่ช่องทางตัวแทนอยู่อันดับแปด
อืม ครับ
นั้น ภายในสามปีผมต้องการอยู่อันดับห้าให้ได้
ก็คือต้อง <coughs> ถีบตัวเองขึ้นมา
อยู่อันดับห้า
ก็คงต้องค่อยๆ
ครับ
ปรับไปทีละขั้นทีละตอนนะครับก็คงปีหน้าเดี๋ยวเราต้องมาดูว่า ปีแห่งการพัฒนาของ เอส ซี บี Life นะครับโฉมหน้าโฉมใหม่มันจะเปลี่ยนไปอย่างไร
ครับ
มันจะมีตัวเลขใหม่ๆอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นเหมือนอย่างปีนี้หรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ เอส ซี บี Life นะครับเดินแผนการตลาดที่ โฟกัสไปในเรื่องของให้ความสำคัญกับตัวแทนในลักษณะที่เป็นตัวแทนจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นตัวแทนเฉพาะ เป็นแต่ในนามอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดว่า เอส ซี บี Life เดินสวนกับหลายๆค่ายที่เน้น recruit คนเข้ามาร่วมงานแต่ที่นี่ เน้น คนที่มาทำงานจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งผ่านการสอบใบรับอนุญาต เป็นตัวแทนมาแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง แต่มามาเจอด่านของ เอส ซี บี Life อีกด่านหนึ่งกลับเข้มกว่าการสอบตัวแทนด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ดูจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับของแนวทางการตลาดซึ่งดูจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ใน วงการประกันชีวิตในเวลานี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากให้คุณทางวิชัยคุณวิชัยนะครับช่วยสรุปสถานการณ์ว่าในเรื่องของการแข่งขันในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตในเรื่องของตัวแทนทิศทางอนาคต ควรจะเป็นอย่างไรนะครับในนับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ คือถ้าในอุตสาหกรรม ในธุรกิจประกันชีวิตผมมองว่าช่องทางตัวแทนยังเติบโตได้เยอะมาก
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมีความรู้สึกว่า ทุกวันนี้นะครับ คนรุ่นใหม่ ไม่อยากทำงานประจำ
อืม
คนรุ่นใหม่อยากจะมีอิสระในการที่จะทำงาน
ครับ
ธุรกิจประกันชีวิตไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นแฟชั่น
ครับ
แต่เป็นธุรกิจที่สามารถที่จะสร้างเป็น สร้างเป็นอาชีพหรือสร้างเป็นธุรกิจของตนเองได้แบบยั่งยืนมันแตกต่างจากธุรกิจอื่น
อืม
ถ้าเราดูเม็ดเงินของธุรกิจประกันชีวิตเนี่ย มันนับ ถ้ารวมเบี้ยรวมนับเป็นล้านล้านเลยนะ
ครับ
นับเป็นล้านล้านบาทถ้าเป็นเบี้ยใหม่ปีหนึ่ง จะมีเกิดขึ้นแน่นอนเป็นหลักแสนล้าน สมมติเราบอกเราคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แน่นอนจะอาจจะมีเบี้ยประกันใหม่เกิดขึ้นสักแสนห้าหมื่นล้านแต่ไอ้แสนห้าหมื่นล้านเนี่ยมาจากทุกช่องทาง
ครับ
ช่องทางตัวแทนอาจจะสักครึ่งหนึ่ง
อืม
แปดหมื่นล้านแต่
ครับ
แปดหมื่น ล้านยังไม่ได้เป็นของใครยังไม่ได้เป็นของค่ายไหน
อืม
มันเป็นตัวเลขที่ประมาณการมันอยู่ที่ว่าแต่ละค่ายจะไปเอา market share มาเท่าไหร่
ครับ
เช่นเดียวกันตัวแทนแต่ละคนจะไปเอา market share ของ เบี้ยใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า แปดหมื่น ล้านเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับเรา
อืม ครับ
ขึ้นอยู่กับศักยภาพของเราขึ้นอยู่กับการวางกลยุทธ์ในการทำงานของเราฉะนั้นผมมองว่าการแข่งขัน
ครับ
ผมไม่มองว่าดุเดือดผมมองเป็นการแข่งขันที่สร้างสรรค์นะครับมันอยู่ที่ว่า มันมีมันมีวอลุ่มของเบี้ยประกันอยู่สมมติว่าช่องทางตัวแทน แปดหมื่น ล้าน
ครับ
อยู่ที่เราคิดจะไปเอา แปดหมื่น ล้านมาเป็นของเราเท่าไหร่ถ้าผมบอกผมอยากได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความผมต้องทำสัก สองพันห้าร้อย ล้าน ผมก็ต้องหาทางที่ไปเอาสองพันห้าร้อย
อืม
ล้านมา
ครับ
นะครับเช่นเดียวกันค่ายอื่นเขาต้องคิดอย่างนี้เหมือนกัน มองว่าการแข่งขันในธุรกิจประกันชีวิตยิ่งแข่งขันยิ่งสูงยิ่งส่งเสริมให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงประกันชีวิตและได้เลือก
ครับ
เอ่อบริษัทหรือแบบประกันที่ ตรงกับความต้องการตัวเองมากที่สุดอันนี้ผมชอบนะธุรกิจประกันชีวิตนะสังเกตว่า
ยิ่ง
เอส ซี บี Life ไม่มีโฆษณาเลยแต่เราขายเพิ่มกันได้ บริษัทอื่นโฆษณาเราก็ได้อันนี้ส่งไปด้วย
อืม ครับ
คนเข้าใจประกันชีวิตมากขึ้น
ตลาด คือตลาดยิ่งแข่งขันมากก็ยิ่งเติบโตมาก
ยิ่งเติบโตต่างจากธุรกิจอื่น
มันก็
เราไม่สามารถไปเหยียบย่ำคนอื่นได้เลยนะครับ
มันก็มันก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับ คุณวิชัยนะครับ ซี อี โอ คนล่าสุดนะครับของ เอส ซี บี Life นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็คงได้รับทราบนะครับแนวนโยบายและก็ทิศทางนะครับการก้าวเดินของ เอส ซี บี Life นะครับในปีต่อๆไปจะทำอย่างไรนะครับรวมถึงเทคนิคนะครับเรื่องกลยุทธ์ต่างๆสำหรับการบริหารจัดการเรื่องตัวแทนซึ่งถือว่าวันนี้ ได้ประโยชน์มากทีเดียวนะครับสำหรับคนที่สนใจจะทำประกันชีวิตประกัน ธุรกิจประกันชีวิตหรือมาเป็นตัวแทนเนี่ย จะได้เข้าใจนะครับว่าการทำธุรกิจเนื้อแท้จริงๆเนี่ย มันไม่ได้ ยากหรือง่ายอย่างที่คิดนะครับแต่เพียงแต่ว่าปรับกระบวนการทางความคิดพร้อมที่จะเข้ามาทำอย่างที่เรียกว่า เป็นธุรกิจนักธุรกิจเต็มตัวเนี่ยนะครับมันก็โอกาสประสบความสำเร็จมันก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับวันนี้เวลาช่วงของสนทนาภาษาประกันนะครับก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับคุณวิชัยชีวศรีรุ่งเรืองนะครับ ซี อี โอ ของ เอส ซี บี Life ที่ให้เกียรติมาร่วมสนทนากับทางรายการนะครับขอบพระคุณครับ ครับเดี๋ยวช่วงถัดไปนะครับยังมี สาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันชีวิตประกันภัยนะครับซึ่งจะนำรายละเอียดนะครับในรอบสัปดาห์นะครับมาฝากคุณผู้ชมตอนนี้พักสักครู่ครับ